หากใครกำลังสนใจเติมเกมราคาที่ถูกกว่า ผมขอแนะนำ Easycard คุณสามารถเติมผ่าน Facebook ที่มีผู้ติดตามได้ถึง สองหมื่นแปดพัน คน หรือ Website ได้ สอง ช่องทาง เติมง่ายสะดวกรวดเร็วในราคาที่ถูกกว่าถึง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ หากใครสนใจเติมเกมสามารถ inbox มาที่ลิงก์ใต้คลิป หรือสแกน คิว อาร์ Code ตรงมุมขวาบนของคลิปเชสวัสดีท่านผู้ชมนะครับ พบกับผมชายพีนะครับ เอาล่ะทุกคนตอนนี้เราก็อยู่กับเกม Metal Slug อ่าเดี๋ยววันนี้มาดูตัว skill ของหัวใจเรียกคลื่นนะทุกคนในโหมดเรียกคลื่นชีพจร ก็ตอนนี้อัพ skill กันไปถึงไหนแล้วทุกคน ตอนนี้ล่าสุดผมก็อัพอยู่ที่ประมาณนี้นะ ว่าจะลองรี skill ดู ว่าจะลองอัพใหม่ทุกคนว่าเป็นยังไง รู้สึกเหมือนอัพมาผิดหรือเปล่าไม่แน่ใจ ผมว่าจะลองรีอยู่ตอนนี้ผมน่าจะถือปืนแต่พวก Gatling นะทุกคน ก็น่าจะต้องเทไปฝั่งสีแดงหมดเลย แต่ไม่แน่ใจว่าจะเทไปฝั่งสีแดงได้หมดหรือเปล่า อันนี้ต้องใช้น้ำอีกหยดหนึ่งนะทุกคน แต่ตอนนี้ อยากเรียน skill ใหม่ ยังไงก็ไม่รู้ทุกคน ก็ดูจากสภาพแล้ว จริงๆก็ไม่น่ามั่วนะทุกคน แต่ผมว่าจะลองรีให้ดูแล้วกันอ่ะวิธีการรีทุกคนก็ไอตัวรี skill เนี่ยเฟืองมันมีขายอยู่ในร้านค้าขับนะทุกคน ถ้าใครอยากรีก็สามารถซื้อมาได้ราคา หนึ่งพันห้าร้อย อ่ะผมลองละอ่ะเดี๋ยวมาดูกัน รีเลย ก็เริ่มจากนับหนึ่งอ่ะปืนที่ใช้ก็เป็นปืน Gatling นะทุกคน ก็อันนี้ต้องใช้น้ำอีกสามหยดเพื่อเลื่อนขั้นไป ก็อย่ามาดูกันว่าจะอัพอันไหนอันนี้ damage พิเศษ แปดเปอร์เซ็นต์ ต่อผู้โดนคำสาปได้ อ่ะ ก็อัพ อันนี้เติมกระสุนเหรอ เดี๋ยวไว้ก่อนแล้วกันทุกคน เติมกระสุน น่าจะยังไม่สำคัญ เพิ่ม limit อ่ะ อันนี้อัพเลย อาวุธเพิ่มพลังธาตุน้ำใส่ damage ต่อคำสาป สามสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ อันนี้ก็อัพ อ่ะ ก็ปลดขั้นสองได้ เดี๋ยวมาดูกันต่ออ่านี่อัพก่อนเลยปืน Gatling อันสองเนี่ยผมจะไม่อัพนะทุกคน อัพแค่อันเดียว เพราะผมใช้อยู่ปืนเดียวทุกคน แนะนำนะอย่าไปอัพปืนเลยทุกคน อัพแค่ปืนที่ใช้พอ ส่วนมาปลดล็อกอันที่สามก็ เดี๋ยวนะ เพิ่ม Attack ห้าร้อย อันนี้ต้องปลดอีกสามอัน เพื่อโดดข้ามไปข้างบนอีกนะทุกคน ถ้าจะอัพมาอัพพวกไอช่องที่ไม่ใช่ช่องอาวุธปืนนะทุกคน เพราะมันได้ใช้ดีกว่า ไอพวกอาวุธปืนเหมือนจะต้องใช้ปืนนั้นด้วยนะ เพิ่มพลังงานโดนรวบรวม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทุก ยี่สิบ วิยิงเข้าสร้าง damage หกร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่ะ อันนี้น่าสนใจ อ่ะ ขาดอีกอันนึง หาอยู่ เอาไหนดี น่าจะอันบนนะ เพิ่มพลังโดยรวบสร้าง damage ตำรุตำแหน่ง อันไหนดีวะ ก็เอาอันบนปลดมาอันที่สี่แล้วทุกคน อันที่สี่ โอ้โห นี่แบบไม่มีอะไรให้อัพเลย <laughs> โอ้ตายแล้ว อันเนี้ยคือปืนธาตุเย็นแต่ไม่ได้ใช้สักปืนเลยนะ ก็น่าจะต้องปลดป่ะ หรือยังไง ก็ในธาตุไอตัวกลางเนี่ยคือแนะนำนะให้ปลดตัวที่ไม่ใช่อาวุธปืนนะปลดให้หมดเลย เพราะอาวุธปืนบางทีแม่งไม่ได้ใช้จริงด้วย ส่วนธาตุ อ่ะ ธาตุมันแบ่งฝั่งให้อยู่แล้ว ธาตุแดงกับธาตุน้ำเงิน ว่าจะใช้ปืนไหน แนะนำให้ใช้ปืนทอง ก็ปืนทองมีธาตุแดงใช้สองใช่ไหม อันนี้ skill รู้สึกจะอัพได้อันนึงที่อัพไม่ได้ทุกคนต้องให้เลือก ก็เลือก crit rate สิบเปอร์เซ็นต์แล้วกัน เนี่ยก็อัพไปเลย อัพให้หมด อันนี้ก็ต้องเลือกเหมือนกันนะทุกคน ปืนไฟ อ่ะ เอา อาร์ โอ เอฟ แล้วกัน สำหรับปืนไฟนะทุกคน ก็ปลดหมดแล้ว รู้สึกอันบนน่าจะปลดไม่ได้ว่ะทุกคน น่าจะต้องเวลเท่าไหร่ ขาดอีกหนึ่งอ่ะ ถึงจะปลดขึ้นบนได้อ่ะ ถ้าใครจะอัพ skill ไม่เป็น แนะนำให้รีแล้วอัพตามผมนะทุกคน อันนี้คือจะได้ใช้จริงๆ ไอ้พวกอาวุธปืนเนี่ย คือผมใช้อยู่ปืนเดียวแหละ Gatling snipe ลูกซอง ปืนไฟ ไม่เคยคิดจะใช้เลย ก็ดูแล้ว เหมือนเดิมเลยว่ะทุกคน ไม่น่ารี skill อัพเหมือนเดิมเลย ถ้าแนะนำเหรอทุกคน ถ้าเล่นธาตุไหน สมมุติเล่นธาตุไฟนะ ธาตุฝั่งน้ำเงิน มันก็ต้องอัพอะทุกคน จริงๆ แล้วไม่มีปืนทองด้วยนะประเด็น โอ้ สงสัยได้รีใหม่อะ ถ้าได้ปืนทองฝั่งปืนเย็นก็ต้องรี ต้องมาสองฝั่งมาทุกคน อัพฝั่งเดียวไม่ได้ บอกเลยว่าถ้าใครอยากจะปลดค่าห่วงให้เยอะนะทุกคน แนะนำให้มีปืนสะสมมาเยอะๆ เช่นปืนทองเหลือง สองสามดาว สี่ห้าดาวแบบยิ่งเลเวลสูง ยิ่งมีปืนทองเยอะได้เปรียบทุกคน ค่าห่วงก็จะมากกว่าชาวบ้านแน่นอน อันนี้ปืนทองน่าจะมีอยู่แค่สี่กระบอกเองทุกคน ดูทรงน่าจะต้องรีใหม่อ่ะ <laughs> ทุกคน เอ้ย อัพเหมือนเดิมเปียบเลย ถ้าแนะนำนะทุกคนก็เก็บไว้อะ รู้สึกมันจะต้องใช้เลเวลตัวหัวใจเนี่ย อื้อหือ กว่าจะนี่เพิ่งเวลเท่าไหร่เอง ดูทรงได้รีใหม่ว่ะทุกคน ก็อย่ามาอัปเดตใหม่แล้วกัน ตอนนี้ก็อัพเหมือนเดิมเลย เปลืองค่าไอ้นั่นฟรีเลย ก็ประมาณนี้ทุกคน การอัพ skill แนะนำก็อัพตามนี้ก็ไปก่อน เดี๋ยวภายหลังเดี๋ยวมาอัปเดตกันให้ฟังว่าเป็นยังไงต่อ ก็ส่วนศูนย์กลางเรียกคลื่นก็ตอนนี้ก็อัพแบบเต็ม limit แล้วนะ ก็เต็มที่ก็ค่าห่วงประมาณ หกพันหนึ่ง ทุกคน ตอนนี้ผมก็กำลังทำเพจ Facebook ก็อย่าลืมมาช่วยกันกดติดตามด้วยทุกคน เอาละทุกคนคลิปนี้ก็จบเท่านี้แล้วกัน ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าใช่กดแชร์ แต่ถ้าคุณเคก็อย่าลืมฝากกด Subscribe ให้ด้วยนะฮะ